เออ ซาตานา อืม แทมบ้าบ้า เอออ๋อ
เราอยู่ใน map Funkin นะฮะ ใช่ วันนี้ผมจะเล่น Funkin แบบธรรมดาธรรมดา
เออ
แต่กราฟิกไม่ธรรมดานะ อันนี้ผมจะเอากราฟิกแบบนี้ frame rate drop เลย <laughs> ก็ไปเล่นกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์กันนะ ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยลองด้วยนะเนี่ย ภาพสวยดี แต่ปรับสูงมากก็ไม่ดี frame rate ตก ขอลองเล่นหน่อยละกัน <laughs> เฮ้ย ดูดิ ไอไอ จี ยู ไอ